บอกว่าให้อยู่ข้างหน้า
เอ๊ะอยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างล่างไป
ขออีกแล้วขอลูกเรือเลยขอนะขอลูกเลย
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยวิ่งไม่หยุดอ้าวเฮ้ยอ้าว
สักทีสิ
วิ่งอะไรจังเลยเนี่ย มึงเป็นอะไร
อ่ะเพื่อน
เพื่อนที่ไหนแล้วเพื่อนมึงไปแล้ว
ไปไหนล่ะ
เพื่อนมึงเข้าไปแล้ว
เหรอ ใช่สิ
วิ่งจังเลยตำรวจเขาตั้งด่านอยู่ข้างหน้าเลย
ตั้งทำไมล่ะเต๋า
ไม่กลัวไงฮะด่าน
จับยาบ้า
นี่เห็นไหมม้าพม่า
หมาหมามา
มาโชว์เสียงเสียง
มา
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะมันหายไปได้ไงอ่ะ
ฉันดูด
เฮ้ย
อ๋อดูดเข้ามาแล้วน้ำเต้าแล้วเรียกม้าทองจ้า
เฮียคนละเรื่อง โอ้ยไงวะ
เมื่อสักครู่นี้ เจ้าได้ขวางทางด่านของเราเอาไว้ โดยที่ไม่กลัวตาย แสดงว่าผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คงจะเป็นแฟนของเจ้าสินะ
นี่พูดจาอะไร ระวังปากเอาไว้บ้างเราจะบอกให้ท่านได้รู้
มีแฟนนะ
ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ที่นามว่าสุพีนพรัตน์ เป็นพระเชษฐา ของเราขวัญพิรมเอง
พระเชษฐา ใครอะพระเชษฐาคืออะไร
เราจะหัวเราะทำไม
นึกว่ารู้
อะไร
เป็นพี่ชาย
พี่ชาย
ถ้าเช่นนั้นเราต้องขออภัยเจ้าด้วย ที่เราได้กล่าววาจาล่วงเกินเจ้าไป แต่เจ้ารู้หรือเปล่า การทำศึกทำสงคราม มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิง ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้
บอกไป
ว่าเกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง
อืม
นี่
ต้องงามยิ่งมารยาท อัจฉาใส
ฟังเขา
ปากกล่อมลูกมือไกวไปลูกเหไกว
นั่นที่
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
ดูถูกแล้วต้องอย่างนี้ถึงว่า
ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเรา จะออกศึกออกสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม เปลก็แกว่ง ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
อ้าวแข็งสิจ้า อะไรอ่ะ อะไร
ทะลึ่ง
แข็งแรงอ๋อ
อ๋อ ขอโทษ
โอ้โหตีซะขนาดนี้
อย่าย้ำหญิง
คิดว่าทะลึ่ง
หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนถือดาบ ไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัว เมื่อไร
ยายยาย แม่ทัพหญิง ขวัญพิรม
ปากเก่งนักนะ
เธอเหมือนขนมหวานหวาน ถ้าเธอเป็น อาหาร ก็อยากจะทานอยากถาม
เราเป็นอาหาร จานใหญ่ แต่ก็ใส่ยาพิษ ไอ้เรื่องเจ้าชู้ คู่คิดท่านอย่า มาคิดพลีพรามอย่าทำเป็นเสือ ผู้หญิง คิดสู้กับสิ่ง สงคราม
ระวังตัวไว้
เราไม่อยากรังแกผู้หญิงเลยเจ้า
ถ้าท่านแน่จริงก็เข้ามาเลย
พาย่ากับยายกลับกันเถอะ เราไปกันแล้วนะ
ได้แล้วเขาเด็กฟันเบาๆดาบไม่ไหวแล้ว
แค่นี้ดาบก็งอแล้ว
นี่
ให้เปลี่ยนใจจะถอยทัพกลับไปหรือเปล่า
ไม่ถอย เราอยู่ข้างบน
บอกว่าให้อยู่ข้างล่าง
เอ๊ะก็เราจะอยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างล่างไปนั่นแหละดีแล้ว
อยากอยู่ข้างบน
เอ๊ะบอกว่าให้อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนว้าย ขออีกแล้วขอลูกเรื่องเลยปล่อยนะขอลูกเลย
ก็รู้นี่ว่าต้องโดนฮะ
ฉวยโอกาสนะ
จะไปไหนก่อนพี่ดม
ปล่อยนะ
เฮ้ยจัดการเลยพี่ไปนี่เลย
เฮ้ย
โอ๊ย นี่
จะไปไหน
ปล่อยนะ อย่า บอกว่าอย่าไง
อย่าอะไรเล่า
อย่าปล่อยนะ โอ๊ยโอ๊ยของของ
นี่ยังใช้มุกนี้อยู่เหรอ
โอ๊ยพังหมด โอ๊ย
เข้าใจปะ
นี่ อย่าทำอะไรข้าเลยนะข้ากลัวแล้วจริงๆไว้ชีวิตข้าไปเถอะนะ
จะไม่ต้องกลัวเรานะ ที่เราธารารีบตามเจ้ามาไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการชีวิตเจ้า แต่ว่า ก่อนจะฟังเราพูดเนี่ยไปรับรางวัลก่อนดีกว่า
ไปดิไปไปจ้ะ
เรามีเรื่องที่อยากจะคุยกับเจ้าด้วยก่อนพี่รม วันนี้เราทั้งสองคน ต่างทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน สงครามที่มันเกิดขึ้นขอบคุณพี่พีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มันเกิดจากความแค้นเมื่อในอดีต แต่ทำไมต้องเป็นเราทั้งสองคน
ขอบคุณบีพีค่ะ
ที่ต้องมาฆ่าฟันกันแบบนี้ด้วยล่ะขวัญพิรม ครั้งแรกที่เราได้พบหน้าเจ้า เราก็รู้สึกตกหลุมรักเจ้าแล้ว
ขอบคุณพระแม่ทุนหัวนะคะ
ถ้าหากแม้ว่าวันนี้ ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไปเนี่ย คงจะต้องรู้สึกผิด ไปตลอดทั้งชีวิตนี้แน่ๆเลย และที่สำคัญ เราอยากจะให้สงครามนี้มันสิ้นสุดลงได้สันติวิธี คือทางออกที่ดีที่สุด ถ้าหากแม้ว่าขวัญพิรม ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ และเดินทางไปกับเรา ไปเข้าเฝ้าองค์พระนเรศเพื่อทูลขอพิธีแต่งงาน เราเชื่อว่าองค์พระนเรศท่านจะต้องเมตตาเจ้าอย่างแน่นอนกับพี่ดม
ธารา
เจ้าคิดเห็นเหมือนกับเราหรือเปล่า
อันความจริงแล้วเขาก็ไม่รู้นะ ว่าในอดีต มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าหากแม้ว่าถ้าคิดแบบนี้จริง หญิงก็ พร้อมที่จะให้โอกาสแล้วก็ไม่คิดที่จะโกรธเคืองท่านเลยแม้แต่น้อยนะ
จะพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงนะสิ
เชื่อเราเถอะ องค์พระนเรศ ท่านมีเมตตาพระองค์